สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมฟิล์มติดอีสานเซาะกราวนะครับ เฮ้ยวันนี้ครับไม่รู้ทำคลิปอะไรครับเลยเปิดกล้องเล่นดูครับ น้องจี้ครับน้องจี้ หิวแมวครับ นี่ครับผมจะมาพูดเรื่องยอดวิวในคลิปนะครับจากที่แบบช่วงช่วงนี้อาจอาจจะแบบไม่ค่อยได้ลงคลิปนะเนื่องจากโควิดระบาดผมแบบก็เอ่อหาของมาทำคลิปก็ยากนะครับเงินมันหายากไอ้เข้าใจไหมเออใจมั้งดิ ครับนะครับเออช่วงนี้จะไม่ค่อยได้ลงคลิปเนื่องจากโควิดระบาดแล้วก็ทีมงานขี้เกียจนะครับเพราะไอ้กุลเล่นเกมครับติดเกมแข่งโปรลีกอะไรไม่รู้อยากต่อยนาไฮเหี้ย ไซมานาละ ถ้าใครติดตาม Facebook ผมนะครับจะเห็นผมคือแบบ คนอื่นเขาใช้ฟิลเตอร์ถ่ายรูปใช่ไหมผมไม่ใช้อ่ะเออคนมันลอกเกินนะ พอแล้วแล้วนะครับจะมาพูดเรื่องเออเรื่อง YouTube นะครับที่ลงไปนะครับมันไม่ค่อยแบบการตอบรับมันไม่ค่อยดีเหมือนแต่ก่อนเพราะแต่ก่อนมันแบบยอดยอดวิวก็ดีสองสามร้อยอะไรอย่างนี้เนาะทุกวันนี้เหลือหกสิบเจ็ดสิบเองอยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเยอะนะครับแล้วก็ถ้าเออ ช่องนี้ดังครับผมจะ ผมจะแบบถ้าช่องนี้แบบดังแบบเปิดรายได้ได้นะผมจะแบบเออ เมื่อกี้มีคนมาครับผมเลยเขินนิดนึงนะครับวันนี้ดินี่หวัดดีกล้องหน่อย หลังจากที่ยอดวิวตกผมผมชอบผมผมชอบไลค์ช่องเรามากเลยนะครับคือแบบ ไลค์อย่างเดียวไม่มี dislike อ่ะผมชอบมากเลยอ่ะมีกำลังใจในการทำคลิปเลยถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาเยอะๆนะขอย้ำมาเยอะๆ คิดคอนเทนต์ไม่ออกนะชอบคลิปนี้กดแชร์กด subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับอย่าลืมนะคอมเมนต์มาเยอะผมจะได้มีกำลังใจคอนเทนต์ในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวลงคลิปใหม่ในวันไหนไม่รู้แล้วแต่คนตัดต่อเอ้ยไม่ใช่แล้วแต่แล้วแต่พวกเราว่าจะถ่ายคลิปตอนไหนนะเดี๋ยวผมจะพยายามถ่ายคลิปให้ได้เยอะนะใครไม่ถ่ายช่างแม่งกูถ่ายคนเดียวก็ได้เอาดิก็แน่พอครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง หนึ่ง หก ห้า แปด สี่ครับโทรมาได้ทุกเมื่อครับผมโสดผมเป็นผู้ชายไม่ใช่กระเทยจำไว้ผมรับแต่สาวอย่างเดียวนะเดี๋ยวผมเอาแมวปิดคลิปก่อนจี้ปิดคลิปดิจี้ปิดคลิปดิพูดดิ
จากวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกหนูด้วยนะคะนะคะไปแล้วค่ะวู้